วันนี้จะมาแจกสถานที่ที่สามารถดูต้น Jacaranda ได้ง่ายๆนะคะ เดินทางสะดวกในซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะ ที่แรกก็คือ Sydney Town Hall ก็สามารถนั่งรถ tram มาก็ได้ รถเมล์รถไฟมาได้หมดเลยนะคะ อยู่ในตัวเมืองซิดนีย์เลย ดูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปช้อปปิ้งต่อที่ คิว วี บี ได้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับไทยทาวน์นะ ที่สองก็คือ McDougall Street อันนี้เป็นถนนทั้งเส้นเนี่ยเป็นต้น Jacaranda หมดเลยนะ สวยมากๆ คนเยอะมากๆนะ อยู่ใกล้กับ park แล้วก็ท่าเรือมานั่งเล่นก็ได้นะคะ Circular Quay อันนี้แบบอาจจะไม่ได้มีต้น Jacaranda เยอะแต่ว่าก็สวยไม่แพ้การเดินทางง่ายนะคะ นั่งรถไฟมาลงที่ Circular Quay ได้เลย นอกจากจะเห็นต้น Jacaranda ก็ยังเห็นวิวของ Opera House แล้วก็สะพาน Harbour Bridge ด้วยนะคะ